นายรังสิมันต์ โรม สสบัญชีรายชื่อพรรคก้าวไกลได้เปิดเผยว่าพรรคก้าวไกลเตรียมว่าที่ผู้สมัครสสพรรคก้าวไกลจังหวัดภูเก็ตได้แก่เขต1ว่าที่ร้อยตรีสมชาติเตชะถาวรเจริญเขต2นายทิติกันทิติพฤติกุลเขต3เตรียมว่าที่ผู้สมัครคือนายเฉลิมพงษ์แสงดี โดยในรอบที่ผ่านมาของการเลือกตั้งได้คะแนนรวมกว่า 42,000 คะแนนคิดว่าเป็นโอกาสของพรรคก้าวไกลที่จะปักธงสีส้มในจังหวัดภูเก็ตมี3เขตที่ค่อนข้างมั่นใจว่าการเลือกตั้งทุกเขตมีลุ้นเราสามารถมองอย่างหวังชัยชนะได้ทั้ง3เขต ในจังหวัดที่พรรคก้าวไกลเราตั้งใจจะทุ่มสรรพกำลังเพื่อเอาชนะให้ได้บอกได้เลยว่าทุกเขตในจังหวัดภูเก็ตพรรคก้าวไกลเน้นเป็นพิเศษพรรคก้าวไกลชูนโยบายได้แก่1สวัสดิการประชาชนต้องการเห็นพี่น้องมีความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นเพราะทุกคนทำงานหนักเพื่อประเทศของเราจึงต้องได้รับการดูแล 2. การกระจายอำนาจต้องยอมรับว่าภูเก็ตเป็นเมืองที่สร้างเม็ดเงินเข้าประเทศสูงมาก คำถามคือเม็ดเงินกลับมาพัฒนาภูเก็ตมากแค่ไหนสาเหตุเกิดจากที่ภูเก็ตไม่เกิดการกระจายอำนาจที่ดีพอจึงต้องผลักดันในการกระจายอำนาจและ 3. การพัฒนาเศรษฐกิจเรื่องท่องเที่ยวซึ่งคิดว่าภูเก็ตต้องเป็นเมืองที่มีการท่องเที่ยวในระดับที่ไม่ใช่แค่ในประเทศไทยแต่ต้องมองไกลไปถึงระดับภูมิภาคเป็นหนึ่งในเมืองที่ก่อนตายต้องไปให้ได้นายธีรัชชัยพันธุมาสสบัญชีรายชื่อพรรคก้าวไกลได้กล่าวถึงการเดินหน้าแคมเปญใหม่รีเซ็ตประเทศไทยในการแก้ไขรัฐธรรมนูญว่าพรรคต้องการให้มีการทำประชามติไปพร้อมกับการเลือกตั้งสสเพื่อให้มีการแก้ไขรัฐธรรมนูญทั้งฉบับถ้าเกิดใช้รัฐธรรมนูญฉบับนี้อำนาจทั้งหมดสืบเนื่องมาจากรัฐประหารจะยังคงอยู่ต่อเช่นการเลือกตั้งนายกรัฐมนตรีกำหนดให้สมาชิกวุฒิสภาหรือสว250 คนมาเลือกพร้อมกับสสซึ่งมาจากประชาชนเท่ากับว่าคนที่ครองอำนาจรัฐอยู่แล้วมาจากรัฐประหารจะเอาใครก็ได้พรรคตัวเองรวมกันบวกกับสว250 คนก็ชนะได้เป็นนายกเสมอ ในส่วนขององค์กรอิสระต่างๆมาจากการแต่งตั้งโดยสวซึ่งควบคุมกลไกในการแก้ไขอำนาจรัฐทั้งหมดนี้ทำให้กลไกอยู่ในมือของการสืบทอดอำนาจของเครือข่ายรัฐประหารทั้งหมด
ดูคลิปจบแล้วนะครับ อย่าลืมกดติดตามและสมัครสมาชิก YouTube matichon TV โดยการสแกน QR Code ด้วยนะครับ